กระดิ่งจากศาล วันหนึ่งในฤดูร้อน นักท่องเที่ยวหนุ่มกับกลุ่มเพื่อนไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงัด พวกเขาเจอศาลเจ้าทรุดโทรมกลางป่า หญ้าขึ้นรก พื้นไม้ผุพัง มีรอยตะปูเก่าเต็มไปหมด เหนือกิ่งไม้ใหญ่ มีกระดิ่งเล็กๆ สนิมเกาะ ห้อยไหวอยู่ แม้ไร้ลมพัด เสียงกระดิ่งดัง ชิริน ชิริน แผ่วเบา แต่กลับชัดเจนราวกับเรียกหาใครบางคน ชายหนุ่มในกลุ่มเผลอเอื้อมมือไปดึงกระดิ่ง เขาหัวเราะแล้วใส่มันไว้ในเป้ บอกว่าอยากเก็บเป็นของฝากแปลกๆ คืนนั้นที่เรียวกัง ทุกคนต่างเข้านอน แต่เขาเริ่มได้ยินเสียงกระดิ่งดังเบาๆ ตามหลังทุกครั้งที่เพื่อนเรียกชื่อ ชิริน ชิริน เขาหันกลับไป ไม่มีใคร ถือว่าเป็นเรื่องล้อเล่น คืนต่อมา เสียงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดังอยู่ตรงหู แม้ในห้องที่ปิดประตูสนิท เขานอนห่มผ้า สายตาจ้องเพดาน เสียงกระดิ่งยังดังไม่หยุด ราวกับมีใครยืนอยู่เหนือหมอนของเขา จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน เพื่อนในห้องข้างๆ สะดุ้งตื่น พวกเขาเล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดกิโมโนสีขาว เดินช้าๆ ตามหลังชายหนุ่มคนนั้น ตลอดระเบียงไม้เก่าๆ ของเรียวกัง เงาของเธอขาวซีด ไร้หน้า มีเพียงมือที่สั่นกระดิ่ง ชิริน ชิริน เช้าวันรุ่งขึ้น เขาหายตัวไป เหลือเพียงกระดิ่งเล็กๆ วางอยู่บนหมอนที่ยุบตัว เหมือนมีใครนอนทั้งคืน ไม่มีใครรู้ว่าเขาถูกพาไปที่ไหน แต่ชาวบ้านกระซิบว่า กระดิ่งนั้นคือเครื่องผูกวิญญาณ ใครก็ตามที่หยิบมันออกมาจากศาลจะถูกเจ้าของตามกลับไปอยู่ด้วย ตลอดกาล